รถยนต์ไฟฟ้าคึกคักครับบริษัทเทคโนโลยีเตรียมกระโดดเข้ามาในตลาดนี้ด้วย ทุกคนทราบดีอยู่แล้วนะครับว่า EV หรือรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ค่ายรถยนต์ทุกค่ายครับกระโดดเข้ามาในตลาดนี้อยู่แล้วนะครับเพราะเป็นเทรนด์แห่งอนาคต แต่ตอนนี้มีบริษัทเทคโนโลยี 3-4 บริษัทที่น่าสนใจกระโดดเข้ามาด้วยครับ บริษัทแรกครับ Apple ครับสมาร์ทโฟนชื่อดังจับมือกับ Hyundai เตรียมเปิดตัวรถต้นแบบ 2022 และตั้งใจจะส่งมอบใน 2024 ถึง 100,000 คัน บริษัทที่ 2 ครับ Alibaba Group จากจีนครับจับมือกับ SAIC ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของรถยนต์ MG เตรียมเปิด Pre-order ครั้งแรกในเดือนเมษายนนี้ในรูปแบบ SUV คาดว่าจะส่งมอบได้ในปี 2022 อีกบริษัทหนึ่งครับไปตู้นะครับเทคโนโลยีอีกเจ้าของจีนจับมือกับ Geely ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Volvo เตรียมเข็นรถยนต์ไฟฟ้าเช่นเดียวกัน และบริษัทสุดท้ายครับ Foxconn ครับบริษัทจากไต้หวันที่ส่งชิ้นส่วนให้กับ iPhone เตรียมเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ